ระหังสัมมาสัมพุทโธโผขวาพุทธังผักขวันตังอภิวาเทมิสวะขาโตผักขวตาธมโมธัมมังนามัสสัมิโสปฏิปันโนผักขวตโตสาวกสังโฆสังขังนมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมปุอาทเวชาจารนสัมปันโนสุขโตโลกเวตัวปนุตตารุตุริสธรรมสาริสัทถาเทวมานโนสา낭โพธ ขัควาติสวะาตวะควะตาธรรมโม sẵn tiến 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 ฏิปานโตภะคะวะโตสาวกะสังโฆสาเมเจปะฏิปานโตภะคะวะโตสาวกะสังโฆยะติทังจัตาริปุริสะยุคานิอัตถปุริสะโคะลาเอสะภคะวโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลลการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตตังโนการสติ